สวัสดีค่ะ วันนี้มาลองฝึกทำ ea จากโปรแกรม ea อ่า forexeadviser นะคะ วันนี้จะใช้ตัว Indicator ที่ชื่อว่า rsi ค่ะ เป็น Current นะคะ คือทุกทุก time frame เลยค่ะ แล้วก็ใช้ที่ period สิบสี่ เลือกเป็น price close นะคะ แล้วก็ทิศศูนย์ การที่จะสั่ง order buy ดิฉันจะใช้เงื่อนไขนี้ค่ะ rsi สิบสี่ นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะใช้เทียบกับ value ถ้ามากกว่า หกสิบ จะให้ออกคำสั่ง buy นะคะ ต่อไปเป็น order sell ค่ะ rsi ใช้ตัวเดิมค่ะ สิบสี่ สิบสี่ price close แล้วก็ชิดศูนย์เหมือนเดิมนะคะ ต้องใช้ตัวเดียวกันในการเปรียบเทียบ จะทำให้ตั้งเงื่อนไขได้ง่ายขึ้น อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น value เหมือนเดิม rsi ต้องน้อยกว่า สี่สิบ นะคะ ถึงจะออก ออเดอร์ sell การที่เราจะสร้าง ea แบบง่ายจากโปรแกรม forexeadviser เราจะต้องคิดเงื่อนไขมาก่อนว่าเราต้องการให้ ea ตัวนี้ เปรียบเทียบจาก indicator ตัวไหนกับตัวไหนมันจะมีการเปรียบเทียบสองตัวนะคะ สองฝั่งนะคะ สองฝั่งถ้าเราใช้ rsi เราก็เปรียบเทียบกับ value ถ้าเราใช้ เอ็ม เอ moving moving อ่าตัว เอ็ม เอ หรือ เอส เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ อะไรต่างๆเนี่ยค่ะ เราก็จะใช้ตัวนั้นนะเปรียบเทียบกันเอง คือถ้าจะจะ buy ก็ต้อง ห้า มากกว่า สิบ สิบ มากกว่า ยี่สิบ เนี้ยค่ะ ก็จะทำให้เราเปรียบเทียบได้ง่ายขึ้น อ่า อันนี้มาที่การใส่ option นะคะ option เราก็ปรับไปที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง แล้วก็มี stop loss มี ที พี มี เอส แอล มี เอส แอล ที พี แล้วก็ trailing stop เมื่อเสร็จแล้วก็มาที่การตั้งระบบนะคะ Generation เนี่ยค่ะ มันก็จะสร้าง ea ให้ตามเงื่อนไขของเราโดยอัตโนมัติเลยค่ะ ดูโค้ดของเขานะคะ เขาจะไล่สร้างมาให้เราเมื่อเราสร้างเสร็จเราก็จะมาเซฟแล้วค่ะ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะคะ อย่าง rsi value ea นี่ค่ะ เราจะใส่ underscore เป็นหนึ่ง เป็นสอง เป็นสาม หรือว่าจะใช้ชื่อเก่า หรือเปลี่ยนชื่อทั้งหมดเลยก็ได้นะคะเสร็จแล้วเราก็เซฟค่ะ พอเซฟก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ดิฉันใช้โปรแกรม xrecorder ในการบันทึก วันนี้เป็น เป็นการตั้งแบบ สวนเทรนนะคะ เมื่อกี้ที่ผ่านมาเป็นการตั้งแบบ ตามเทรน ก็คือเมื่อ rsi มีค่ามากกว่า หกสิบ เราก็จะ buy นะ มีค่าน้อยกว่า สี่สิบ เราก็จะ sell เลยกลายเป็นการตามเทรน ต่อไปนี้จะสร้างเป็นแบบสวนเทรนให้ดูอีกหนึ่งเงื่อนไขค่ะ ก็ใช้ rsi 14 เหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ปรับ ปรับค่าของ value ให้เป็นตรงข้ามกับเมื่อกี้ อันนี้เป็นการสร้างแบบ sell นะคะ sell ถ้า มีค่ามากกว่า rsi มีค่ามากกว่า เก้าสิบห้า เราก็จะให้เขา sell ถ้ามีค่าน้อยกว่า น้อยกว่า ห้า ก็จะให้ออก buy ใช้ได้กับทุก time frame นะคะ เพราะเรา สั่ง time frame เป็น current ก็เลยใช้ได้กับทุก time frame หลังจากนั้นก็ไป Option เราจะไม่ตั้ง close buy close sell เพราะเราจะไปสั่งปิดที่ Option เลยทีเดียว ฉันตั้งแบบนี้เพราะว่าไปใช้กับทองค่ะ แล้วก็มาดูที่ Expert นะคะ Expert Generate เหมือนเดิมค่ะ เขาก็จะสร้างโค้ดให้เรามาตามเงื่อนไขที่เรากำหนดไป อันนี้เป็นอันที่สองดิฉันก็เลยเขียน underscore แล้วก็เลขหนึ่งเพื่อให้เห็นความแตกต่าง ถ้าตามเทรนจะไม่มี underscore หนึ่ง ถ้าสวนเทรนจะมี underscore แล้วก็หนึ่ง อันนี้สามารถสร้างแล้วก็ตั้งชื่อได้เองตามที่เราจะเข้าใจด้วยตัวเองนะคะ สไตล์ใครสไตล์มันเลยค่ะ อี เอ แบบง่ายนี้จากที่ลองสร้างแล้วก็ลองใช้งานดู ถ้าปล่อยให้เขารันเองไปเรื่อยๆ โอกาสเสียมีเยอะนะคะ แต่ถ้าเราควบคุมเขา ด้วยการคอยดูให้เขาสั่งให้เรา ณ จุดที่ควรจะซื้อหรือควรจะขาย เสร็จแล้วการเปิดการปิดเราควบคุมตอนนั้น เราจะปลอดภัยกว่า อย่างเช่นถ้า อ่า ea เขาเกิน เกิน เก้าสิบห้า ไปแล้ว ซึ่งโอกาส sell มีถ้าเรานั่งเฝ้าเองอะค่ะ เราก็จะต้องนั่งเฝ้านานมากเลยกว่าที่ ea อ่า กว่า กว่าที่สัญญาณ rsi จะขึ้นไปถึง เก้าสิบห้า แต่เนี้ยถ้าเราตั้ง ea ตัวนี้ทิ้งไว้ พอเขาเปิดให้เราได้ เมื่อเรามาดูเขาเปิดให้เราได้ เราลบ เราก็สั่ง อ่า เอา ea ออก หมายถึงว่าเมื่อเขาสั่งงานแล้ว การซื้อขายมันก็จะเกิดขึ้นทันที เราปิด ea ตัวนั้นออกก่อน เมื่อคำสั่งซื้อนั้นสำเร็จแล้ว เราดูท่าทีอีกครั้งหนึ่งว่า กราฟไปทางไหนนะคะ กราฟเขาต้องการไปทางไหน ถ้ากราฟเขาขึ้น เราก็ใกล้ๆเมื่อถึงใกล้ๆที่จะเป็น rsi ที่จะถึง เราก็ค่อยสั่งเปิดอีกครั้งหนึ่ง มันจะเป็นการ save เหมือนกับเป็นตัวช่วยตัดสินใจในการสั่งซื้อขายให้เราแค่ชั่วครู่ชั่วคราวอย่างนี้จะจะได้ค่ะ จากที่ดิฉันลองทำมา เพราะว่าถ้าเราปล่อยยาวไป เขาตามเงื่อนไขเมื่อไหร่ เขาก็จะสั่งสั่งสั่ง แล้วถ้ามันเป็นช่วงระยะที่มันจะถึงจุดที่กลับตัว หรือจุดที่จะตามเทรนต่อไปจริงๆ มันกลายเป็นว่าช่วงนั้นจะทำให้เราเสียเงิน เขาถึงบอกว่าการที่จะงมเข็มในมหาสมุทรเป็นการยากค่ะ ไม่มี ea ตัวไหนที่จะทำให้เรา ได้เงิน เสมอไป เราต้องควบคุมเขาด้วย เพราะกราฟ Forex ต่างๆ โดยเฉพาะทองมีความผันผวนมาก เขาจะไม่นิ่งอยู่กับที่เลย นี่เป็นการที่ดิฉันเอาเข้า เอา ea ที่สร้างขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ เข้าในโปรแกรม เอ็ม ที สี่ ค่ะ แล้วก็ Copy จากการที่เราดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วก็มาเข้าที่ Expert นะคะ นะคะ Expert แล้วก็ เอา ea วางค่ะ นะคะนี่ใส่ตัวแรก ตัวตามเทรนนะคะ เดี๋ยวค่อยดูอีกครั้งหนึ่งจะใส่ตัว ส่วนเทรน นะ ไปที่ดาวน์โหลดไว้ แล้วก็คลิกขวาคัดลอกมา แล้วก็มาที่ หน้าแรก นะคะ หน้าแรกก็จะทำให้เห็น ตัวที่เปิดโฟลเดอร์ข้อมูล พอเปิดโฟล นี่ค่ะ มาที่มาที่แฟ้มนะคะ เปิดโฟลเดอร์ข้อมูล แล้วเราก็จะเห็น ตอนนี้เข้ามาแล้วสองตัว เอาเข้าแต่ละคู่เงิน เรา refresh ให้เขาอ่าน เครื่องจะช้าหน่อยนะคะ นะคะเข้ามาแล้วนะคะ ฉันลองใช้ กับคู่เงินคู่แรกค่ะ ด้วยการ คลิกไปที่คู่เงินคู่แรกแล้วก็มาดับเบิลคลิกที่ ea ที่เราสร้างไว้ คู่เงินแรกเราจะลงท้ายด้วยหนึ่งนะคะหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง คู่เงินตัวต่อไปก็จะเปลี่ยนเฉพาะตัวเลขหลังนะคะ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ เปลี่ยนไปเรื่อยอยู่ที่ว่าเราจะใช้กี่คู่เงิน ถ้าเป็นทองก็จะต้อง อ่า เอส แอล ที พี ก็ต้องเป็นหลักร้อยนะคะ แต่ถ้าเป็นคู่เงินทั่วไปอย่าง จี ยู อี ยู หรือ จี เจ อย่างเงี้ย อันนั้นจะเป็นหลักสิบค่ะ อย่างเช่นถ้าถ้าทองเรา เอส แอล ไว้ที่หนึ่งร้อย อี ยู เราก็จะ เอส แอล ไว้ที่สิบ คือตัดศูนย์ออกไปหนึ่งตัว เพราะว่า อของทองเนี้ย จะ มี ตัวมีค่าที่มากกว่า หนึ่งหลักแต่คู่เงินเสมอ ไม่งั้น เอส แอล ที พี ถ้าเป็นคู่เงินอื่นจะไกลมากเลย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่กราฟจะไปถึงอยู่ ถ้าจะไปถึงก็น่าจะใช้เวลาเป็นอาทิตย์ นะคะแต่ละคู่ตอนนี้ดิฉันก็เริ่มใส่ทีละคู่ละคู่นะคะ โดยการเพิ่ม เพิ่มค่าเมจิกให้ เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วแต่ว่าเราจะใส่กี่คู่เงิน ea ถึงจะทำงานค่ะ แล้วตรงคำสั่งทั่วไปก็จะต้องติ๊ก ตรงช่องว่าง ให้หมดทุกช่องนะคะ ea ถึงจะทำงาน ตรงคำสั่งทั่วไปใน แผงคำสั่งเนี่ยค่ะ เพราะเราต้อง ติ๊กให้เขายอมรับ ตัว ea จาก ที่อื่นมาใช้งานได้ด้วย ต่อไปก็จะเมื่อเมื่อใส่ครบหมดก็จะมีการทำงานไปเรื่อยๆ คลิปนี้ดิฉันก็ ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ยังเปิดให้ดู ข้อมูลไปเรื่อยๆนะคะ แต่ดิฉันจะ สรุปแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ